โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โอ้ นี่ ว่าแต่บ่เจอพี่น้อง เจอแล้ว โอ้โห บักใหญ่เลยวะ ปาด เนี่ยหาปมเบ็ดอยู่บ่หั่นนี่ นี่ปมเบ็ดอยู่นี่ สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานมาครับ สิพาไปลงเบ็ดครับมื้อนี้ นี่ครับ เบ็ดโฟม เหยื่อบักหอย พี่น้อง ประมาณ 41 40 หลัง 41 หลังครับ คลิปที่แล้วผมลงฝั่งพู้น คลิปก่อนก็ลงฝั่งพู้น แต่คลิปนี้สิข้ามไปลงฝั่งนี้ครับ ไปกันครับพี่น้อง เดี๋ยวค่ำ ลุยกันเลยครับ กว่าจะไปฮอด ข้ามน้ำข้ามป่า บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ต้องลุยหญ้าลุยดง หญ้าสูงแฮงพี่น้อง โอ้ย ตะเว็น 5 โมงแลงครับ ไปต่อพี่น้อง หมายนี่บ่แม่นของง่ายครับ ต้องลุย หญ้าสูงท่วมหัว แต่ก็ต้องลุยไปครับ บ่ซั้นบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ย่างนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง เมื่อยแน่นอน กว่าจะมาฮอดหม่อง มีแต่หญ้าครับ โอ้ย หญ้าคักหญ้าแน่ โอ้ หม่องนี้ก็เหมาะอยู่พี่น้องนี่ น้ำบกไวขนาดเลย นี่ครับ ฮอดหมายแล้วครับ โอ้ น้ำหลายตัวหม่องนี้ หาย หมานบ่ พี่น้อง สภาพหมาย มันเป็นหนอง หนองครับ ผมก็สิใส่เรื่องๆ นี่แหละ น้ำ ลำบากแฮงเลยพี่น้องในการถ่ายทำ โอเคครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งคร่าวๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อเช้านะครับเนาะ พ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีประมาณตี 5 ครึ่งครับพี่น้อง มายามเบ็ดครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง คือบ่ มาฮอดหม่องแล้วครับ ปลาค่อน้อยแล่น ไปครับพี่น้อง จำเบ็ดได้บ่น้อ โอ้ ลุยน้ำครับ ลุยน้ำจะเดือดขนาดเลย ไปเนาะ เบ็ดหลังสุดท้ายอยู่ไสเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ หลังแรกบ่นี่ ดึงกัดกับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตัวแรกพี่น้อง โอ้ กินมาหัวจนเต็มคำ ตัวแรกแห่งมัน เอา เก็บก่อนครับพี่น้อง ไปต่อครับ ใส่นอทางเขา นี่หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สอง นี่ยังดึงไปอีก นี่ยังมันดึงไปพุ่น เกาะอยู่ใต้หญ้าพุ่นพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง ค่อนข้างสิลำบากในเบ็ดโฟมครับ เวลามันดึงลงไปนี่ อย่ามาไหลหลังนะพี่น้องเอ้ย จะได้เป็นจั่งซี้เนาะ เฮานี่น้ำเลยพี่น้องนี่ โซนนี้มัน นี่เลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปครับ หม่องนี้ได้ใส่บ่น้อเนาะ เห็นฮอยลุยเข้ามาอยู่ งงกับเจ้าของกันแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าได้ใส่บ่ โอ้ ฝุ่นได้ใส่อยู่ ฝุ่นอยู่นี่ โอ้ บ่มีหยังดึงเลยพี่น้องเอ้ย หม่องมันจังซี่แหละ ไปตาถืกกินว่า อ่ะ เก็บก่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง เงียบคัก เงียบคักแท้น้อ จะได้น้อนี่ โซนนี่จังได๋ หึ อิหยังมันดึงเบ็ด ไปพี่น้อง ยามไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกู้กลับมา เดี๋ยวค่อยกู้กลับมาครับ มันเสียเวลา ใส่เบ็ด นี่ใส่บ่แถวนี้ อิหยังมันดิ้น บุป่าบุดงเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว หึ อิหยังมันดิ้น หึ โอ้ย ทางนี้เป็นไง หึ ฮอยดึงอยู่เด้ล่ะ บ่มีหยังพี่น้อง ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพยายามเก็บกลับมา หม่องนี้ได้ใส่บ่ ลืมเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เงียบกริบพี่น้องเอ้ย เก็บเบ็ดไปเลยครับ เดี๋ยวลืม โอ้ย เงียบครับพี่น้องเอ้ย จั่งใดน้อเนาะ ก็ว่าหม่องนี้แหล้ว หม่องไฮไลท์พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นคือแต่เฮาคิดซะแล้วบัดนี้ นี่ก็เงียบ นี่ พี่น้องเอ้ย เบ็ด ทางใดน้อบัดนี้เนาะ ยังดึง โอ้ย ดึงอยู่ ดึงซื่อเลยพี่น้องเอ้ย ปลาค่อน้อยวะ กูพาบุปลาเลยพุ่น เก็บก่อนครับพี่น้อง ลุยกันต่อพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ย จะได้เนาะ นี่ คือแท้มื้อนี้ คือสิเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นไงหลังนี่ เสือกย่านอยู่พี่น้อง หลังนี้เข่งให้ย่าน เดี๋ยวค่อยกลับมากู้ครับ ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งก่อน บุป่าบุดงนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบ็ดลอยองลองอยู่ บ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ ต้องยอมรับความจริง การหากิน มื้อได้มื้อบ่ คือเก่าพี่น้อง หม่องสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้ หม่องนี้หม่องไฮไลท์ครับ คันบ่ได้หม่องนี้ก็คือว่า จบ ไปแล้วพี่น้อง โฟม เงียบเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ บุป่าบุดงมันยาก พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดจั่งใด ของบ่ได้ เป็นไงลังนี่ โอ้ โซนนี่บ่ ไว้นี่แหละครับพี่น้อง กระสอบกระสือก็ได้ ยังบ่ถืกแฮงเมื่อยเด้อพี่น้อง ใส่เบ็ดก็ได้ ปุปะปุปะ คือบ่ดึงให้แน่เลย โอ้ย เสือก เบิ่งเสือกก็ฮู้แล้วครับ หม่องนี้มีบ่ ใส่ถี่เลยครับหม่องนี้ มีหม่องเดียว ใส่มาฮอดหม่องนี้ เป็นไง เป็นไงหม่องนี้ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง เสือกย่าน เร็วๆ บ่กี่หลังนะพี่น้อง คือสิได้ซ้ำเห็นละมั้งพี่น้องเอ้ย เอ้า โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โอ้โห นี่ ว่าแต่บ่เจอพี่น้อง เจอแล้ว โอ้โห บักใหญ่เลยวะ ปาด เนี่ยหาปมเบ็ดอยู่บ่หั่นนี่ นี่ปมเบ็ดอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย มาปมเบ็ดไปใส่แน่ มาแล้วครับ มาแล้ว เอ้า ว่าแต่บ่มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งครับ เจอจนได้ สีนี่แหม่ พี่น้องเอ้ย เออ รุ่นนี้งามแฮงพี่น้อง แต่ว่าใส่หม่องนี้ละหม่องไฮไลท์ครับนี่ โอ้โห สวยครับพี่น้อง ขอเก็บก่อน สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับ โอ้ น้ำหมอกลงครับ หลังจากภารกิจมื้อนี้ลุยลงใส่เบ็ดบ่อดินครับพี่น้อง ฝั่งบ่อดิน ก็ถือว่า มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ ใส่หนึ่งพอดีพี่น้องนี่ เอาไปหนึ่งครับ ใส่นี่ ถือว่างามเลย นี่ครับ ใส่เบ็ดประมาณ 30 หลังพี่น้อง โซนนี้คนเป็นทางผ่านของคนนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปโซนหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ มีแต้มมีอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง ก็ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ บ่พลาดนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมจะไปโซนหนึ่งคือจังใด ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ อีสานคัก CHANNEL ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับ พี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ เดี๋ยวสิไปเมี้ยนของเมี้ยนหยังก่อน สวัสดีครับ